วันแม่ปีนี้ครับผมจะพาคุณแม่และครอบครัวนะครับไปขับ ATV ลุยน้ำลุยโคลนกันที่แก่งกระจานจะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นครับเราก็ต้องเลือกรถที่ถูกใจนะครับสอนวิธีการขับให้เตรียมตัวออกสตาร์ทกันนะฮะผมบอกตรงๆเลยนะครับว่าตอนแรกก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันครับว่าคุณแม่เนี่ยจะขี่ ATV ได้หรือเปล่าเพราะว่าอายุเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะฮะ60 บวกเข้าไปแล้วฮะ แถมเส้นทางนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ใช่ทางเรียบๆแน่นอนฮะเพราะว่ามันจะเต็มไปด้วยทางวิบากครับมีทั้งโคลนมีน้ำมีหลุมมีเนินสูงๆต่ำๆตลอดเส้นทางเลยครับก็แอบลุ้นเหมือนกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะฮะ คลิปนี้เรามากันครอบครัวนะครับรวมแล้วก็6คนด้วยกันครับ ไปครับทุกคนตอนนี้เราเริ่มออกสตาร์ทกันแล้วนะครับผมเองก็ขอนำทีมเป็นคนแรกเลยนะฮะส่วนคุณแม่เนี่ยก็ให้ขับตามมาติดๆเลยครับ ทีแรกก็แอบกังวลครับแต่ในใจก็คิดว่าคุณแม่ของผมเนี่ยเขาแข็งแกร่งอยู่แล้วครับตลอดเวลาที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาเนี่ยชีวิตก็ผ่านเรื่องท้าทายมานับไม่ถ้วนนี่ก็แค่ทางวิบากลุยน้ำลุยโคลนขึ้นเนินลงเนินสนุกสนุกครับผมว่าระดับคุณแม่แล้วเนี่ยสบายคุณแม่ออกตัวมาอย่างมั่นใจครับบีบคันเร่งตามมาแบบติดๆครับหันไปมองทีไรเราก็เห็นรอยยิ้มของแม่ครับผมว่ารอยยิ้มของแม่เนี่ยมันคือคำตอบทุกอย่างครับแม่กำลังสนุกครับกำลังอินกำลังเพลิดเพลินกับ ATV กำลังมีความสุขกับการผจญภัยครั้งนี้ครับทุกคนและเดี๋ยวไปดูกันต่อนะฮะดูกันไปยาวๆครับว่าคุณแม่เนี่ยแฮปปี้แค่ไหนแล้วรวมไปถึงทุกคนในครอบครัวนะฮะในเส้นทางวิบากนี้เนี่ยจะวิบากไปด้วยมีความสุขไปด้วยสนุกไปด้วย จะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันต่อเลยครับ พร้อมแล้วไปกันต่อเลยครับ ปกติแล้วการขับ ATV ในแต่ละเส้นทางเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับแต่ละฤดูกาลนะครับบรรยากาศอากาศก็จะแตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกันครับก็ถ้าสังเกตดีๆเส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่ฝนตกลงมาใหม่ๆนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีความร้อนก็จะมีความฝุ่นครับหลังจากที่ฝนตกมาครับมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยขังเป็นหลุมเป็นบ่อใดๆก็จะทำให้เป็นโคลนเป็นดินนะฮะซึ่งมันก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งครับเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางที่ท้าทายนะฮะสนุกครับการขับรถขึ้นเนินลงเนินหรือว่าลงตาม จุดต่างๆที่เรียกว่ามีโคลนขังตัวอยู่เนี่ยมันก็จะมีความท้าทายมากๆแล้วก็มีความตื่นเต้นนะฮะระหว่างเส้นทางด้วยในป่าที่เขียวขจีอุดมสมบูรณ์นะครับมีความดิบมีความชื้นนะฮะในเส้นทางที่เขาได้เตรียมการเอาไว้และตอนช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงที่เราได้มีโอกาสได้แวะถ่ายภาพกันด้วยนะฮะตรงจุดทางโค้งแล้วก็ขับขี่กันแบบปลอดภัยนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าเขามีวิธีการบอกพวกเราด้วยนะครับว่าขับขี่อย่างไรให้ปลอดภัยแล้วก็ safety นะครับสอนวิธีการใช้งาน ATV แล้วก็การขับ ATV เนี่ยที่ปลอดภัยจริงๆแล้วก็ควรจะขับตามๆกันไปนะฮะไม่ควรที่จะขับแบบเป็นการแข่งขันหรือว่าเป็นสนาม racing เพื่อแข่งขัน ATV เพราะว่ามันอาจจะทำให้เรา เกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมาขับ ATV ที่ไหนก็ตามสนามไหนก็ตามนะครับก็ปฏิบัติตาม กฎอย่างเคร่งครัดนะครับ สังเกตดีๆครับว่าตลอดเส้นทางนะครับผมก็จะมีบางช่วงที่ให้ทีมงานเขาได้เก็บภาพบรรยากาศถ่ายวิดีโอให้เราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอามาตัดต่อให้ทุกคนได้ชมกันได้แหละครับว่าแต่ละเส้นทางนั้นมันเป็นยังไงกันบ้าง มาถึงจุดที่ไฮไลท์ครับเป็นจุดที่ผมชอบมากๆ เป็นการขับรถผ่านแอ่งน้ำใหญ่นะครับที่มีความสวยแล้วก็มีความ challenge มากๆ เพราะว่าขึ้นเนินมาแอบมีความสูงเหมือนกันนะฮะภาพกับสถานที่จริงเนี่ยอาจจะต่างกันสักเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ เวลาเราขับมาด้วยกันเห็นไหมฮะคุณแม่ก็ผ่านไปอย่างแบบราบรื่นมากๆ แข็งแกร่งมากๆครับ นะฮะก็ทุกคนในครอบครัวดู enjoy นะครับใบหน้าก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มครับ มีเสียงหัวเราะ มีเสียงที่ทักทายกันตลอดเส้นทางครับ ก็ใกล้จะถึงจุดตั้งต้นนะครับ หรือว่าจุดสตาร์ทจริงๆแล้วจุดสตาร์ทกับ จุดหมายปลายทางเนี่ยก็จะเป็นจุดเดียวกันนะครับ วนไปวนมาหลายกิโลก็จะมาบรรจบอยู่ที่เดิมครับ แล้วเราก็จะไป จบกันที่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการถ่ายภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ ATV ครั้งนี้นะครับ เรามากันที่แก่งกระจานนะครับ อาจจะมีหลากหลายจุดทีเดียวนะครับ เพื่อนๆก็ลอง search หาข้อมูลดูนะครับ แต่ละจุดก็จะมีบริการที่แตกต่างกัน เส้นทางที่แตกต่างกันครับ ทริปนี้ครับกับ ATV นะครับ และจุดต่อไปเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันต่อนะครับ ว่าทริปวันแม่ปีนี้นอกจาก ATV แล้วเนี่ยเราจะพาทุกคนไปลุยกันต่อที่ไหนกันดี ลองแอบเดาดูก็ได้นะครับว่าเวลาเรามาเที่ยวแก่งกระจานแล้วเนี่ยที่ไหนที่เราควรจะไป แล้วก็ไปสนุกกันทั้งครอบครัวครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือการได้เห็นทุกคนในครอบครัวใช้เวลาร่วมกันครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การขี่ ATV ครับ แต่มันคือการเดินทางของรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะครับ ขอบันทึกคลิปนี้ไว้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของความสุขในวันแม่ปีนี้ครับ ทริปหน้าจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันต่อนะครับ